สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมเป้กันนะคะ น้องเป็นงาน handmade นะคะ ใบนี้จะเป็นงาน handmade จระเข้หกปุ่มนะคะ น้องมีกระเป๋าด้านหน้าและมีกระดูกสวยๆด้านหน้านะคะ สวยงามน่ารักมากจ้า เรามาชมพร้อมกันเลยจ้า น้องมีหูจับเป็นหนังจระเข้นะคะ และด้านหน้าจะมีหัวหกปุ่มนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระดูกนะคะ สวยงามน่ารัก มีหนึ่งช่องซิปด้านหน้าจะเป็นงานกลับด้านในนะคะ สวยงามมากๆจ้า ด้านในจะเป็นหนังกลับนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ และด้านข้างจะมีหนึ่งช่องนะคะ มีให้หนึ่งช่อง ทั้งสองด้านนะคะ และด้านหลังจะมีสายเป้ให้นะคะสองสายนะคะ น้องเป็นงาน handmade นะคะ ทุกอย่างเป็นหนังจระเข้รอบใบนะคะ รวมทั้งฐานใต้ด้วยนะคะ นี่หนึ่งช่องด้านข้างค่ะ เหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ นี่คือด้านล่างของน้องนะคะ สวยๆน่ารัก ไซส์จะอยู่ที่ สิบคูจุดห้าคูณเก้าคูณหกจุดห้านิ้วนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยจ้า น้องเป็น งาน handmade นะคะทุกคน แต่น้องจะสวยงามมากๆ เรามาชมด้านในพร้อมกันจ้า ด้านในจะเป็นซับหนังนะคะ และมีซับหนังวัวนะคะ และมีหนึ่งช่องอเนกประสงค์หนึ่งช่องซิปด้านในให้นะคะ น้องสวยๆแบบนี้เลยจ้า ด้านในจะเป็นซับหนังนะคะ สวยงามมากๆ ใครสนใจใบนี้สามารถทักแชทสอบถามขอดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนสั่งซื้อได้เลยนะคะ